ผมเปลี่ยนบอร์ดแล้ว อันนี้บอร์ดเดิมที่ผ่านการซ่อมมาอันนี้บอร์ดที่ผมเปลี่ยน เครื่องเปิดติดแล้ว นะฮะเครื่องเปิดติดแต่ ควันขึ้น ภาคขยายไปซ่อมอะไรมาผมไม่แน่ใจเห็นไหมเห็นควันขึ้นขึ้นตรงนี้ไหม นะฮะ เห็นไหม เห็นมีควันไหม เนี่ยคือภาคจ่ายไฟไปหาหม้อแปลงเนี่ยเนี่ยตอนนี้ควันขึ้นอยู่เห็นไหม ต้องรีบถอดปลั๊ก เครื่องเปิดติดแล้วนะ นะ แสดงว่าต้องไปซ่อมมาเยอะมากเลยไม่รู้ว่าไปซ่อมส่วนนี้ด้วย เครื่องเปิดติดนี่คือ ไปทำอะไรมาผมไม่แน่ใจดูร้อนสายไฟร้อนเลยนะ ซ่อมดูดูจากการซ่อมนี่นะเปลี่ยนอะไร เปลี่ยนทุกตัวเลย อันนี้คือบอร์ดที่ผมเปลี่ยนเข้าไป เครื่องเปิดติดแต่ โอ้ยร้อนจีเลยเนี่ยผมผมจะต้องมานั่งไล่ชุดภาคขยายด้วย นะครับอันนี้ยังประเมิน เดี๋ยวผมประเมินราคาให้ครับ